สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ฟุตบอลก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะเหลือแค่ลีกรองๆลีกเล็กๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลื่อนทำการแข่งขันไปแล้วนะครับในลีกใหญ่ ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลีกเอิง ซีเรียอาอิตาลีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็ เลื่อนการแข่งขันแล้วนะครับ ก็ที่เหลืออยู่ก็เหลือลีกเล็กๆนะครับล่าสุดนี้ก็เยอรมันบุนเดสลีกาก็เลื่อนไปแล้วนะครับ ก็ มีปัญหานะครับก็เกิดจากโควิด ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มี นักเตะแล้วก็โค้ช สโมสรบางทีมครับเริ่มติดโควิดกันแล้วนะครับก็เลยต้องทำให้เลื่อนการแข่งขันไปก่อนครับ ก็ วันนี้ก็เลยหยิบยกมาสามคู่นะครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณานะครับเนื่องจากฟุตบอลค่อนข้างน้อยครับก็เลย เอามาสามคู่ก็จะเป็นลีกรองๆลีกเล็กนะครับส่วนมากจะเป็นลีกตุรกีนะครับที่ยังไม่เลื่อน ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อวานวิเคราะห์ไว้ก็ทยอยเลื่อนหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ หยิบยกมาสามคู่นะครับไปดูที่คู่แรกกันเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับจะพบกับอูราสครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านครับเซนิตก็มีเสมอไปห้านะครับ แล้วก็ เอาห้านัดหลังสุดนี้เสมอหมดเลยนะครับฟอร์มช่วงหลังนี้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอูราสครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเสมอ เอฟ ซี ซูชิ สองศูนย์ ครับ ผลงานก็ยังเล่นไม่ดีนะครับยังอยู่โซนท้ายตารางยังดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่นะครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลยังเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับเหนือกว่าเยอะนะครับเซนิตครับถึงแม้ผลงานช่วงหลังนี้ ฟอร์มจะฝืดจบสกอร์ได้น้อยจะหนักไปทางเสมอสักหน่อยนะครับแต่ทรงบอลเกตบอล เหนือกว่าเยอะนะครับศักยภาพทีมแล้วก็เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยบวกกับอูราสนี้ เกมรับเสียประตูเยอะแทบทุกนัดนะครับแต่ละนัดนี้เสียประตูตลอดครับดูแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งเซนิตนะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ นะครับก็เป็นเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับที่เปิดบ้านเอาชนะอูราสไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านครับเซนิต ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับ ก็เป็นฟุตบอล ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างดอนยาสปอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่นะครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่นี้ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นเฟเนบาเช่นะครับเอาชนะได้ไปสามครั้งแล้วก็เสมอไปสองครั้งนะครับสำหรับผลงานการพบกัน head to head ครับห้านัดหลังสุด เป็นเฟเนบาเช่นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสามนอกนั้นเสมอนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับดอนย่าสปอร์นะครับก็มีเสมอสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอ รัดย่า หนึ่งหนึ่ง ครับ ผลงานไม่ค่อยดีนะครับจะหนักไปทางเสมอนะครับ เกมรับนี้ค่อนข้างมีปัญหานะครับส่วนทางฝั่ง เฟเนบาเช่นะครับผลงานห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็มีเสมอสองแพ้สามนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับเดนิสลิสปอร์ไป สองสอง ครับ ผลงานไม่ดีเช่นกันครับก็ช่วงหลังนี้ฟอร์มแผ่วนะครับสำหรับ เฟเนบาเช่นะครับช่วงหลังนี้จะหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ ก็เป็นสองคู่ที่ผลงานไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับทรงบอลเกตบอลฟอร์มแย่ด้วยทั้งคู่นะครับช่วงหลังแต่เฟเนบาเช่ยังมีทีเด็ดทีขาดเกมรุกยังพอไว้ใจได้นะครับดูแล้วน่าจะบุกมาเอาชนะดอนย่าสปอร์ได้ไม่ยากครับ สกอร์ก็ หนึ่งสอง นะครับเป็นดอนย่าสปอร์นะครับที่เปิดบ้านแพ้กับเฟเนบาเช่ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้เชียร์ทีมเยือนนะครับเฟเนบาเช่ มาต่อที่คู่ที่สามนะครับก็เป็นฟุตบอลตุรกี เช่นเคยนะครับแต่ก็จะเป็นลีกรองนะครับ เป็นคู่ระหว่างบูซาสปอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบลุสปอร์ครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันสี่ครั้งหลังสุดนะครับเป็นเจ้าบ้านครับบูซาสปอร์นะครับเอาชนะไปสองครั้งและเสมอกันสองครั้งนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของบูซาสปอร์นะครับก็มีชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งก็ผลงาน ช่วงหลังนี้ ก็มีแผ่วนะครับ จะหนักไปทางเสมอเยอะนะครับสำหรับบูซาสปอร์เจ้าบ้าน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถึงแม้ ฟอร์ม จะไม่ค่อยดี ก็ ค่อนข้างสูสีนะครับบูซาสปอร์เจ้าบ้านนี้ก็ฟอร์มแผ่วไปเช่นกันนะครับ แต่พวกเขา บูซาสปอร์ก็ได้เล่นในบ้านนะครับนัดนี้น่าจะ เอาชนะโบรุสปอร์ได้ไม่ยากครับเนื่องจากเล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีนะครับเกมรับก็เสียประตูง่ายอยู่นะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ นะครับก็เป็นบูซาสปอร์นะครับที่เปิดบ้าน เอาชนะโบรุสปอร์ไปสองประตูศูนย์คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านครับบูซาสปอร์ สรุปสามทีมที่มาฝากกันวันนี้นะครับก็เป็นเซนิต เฟเนบาเช่และก็บูซาสปอร์นะครับสามทีมเอามาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ เนื่องจาก ฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะครับก็ทยอยเลื่อนกันไปหมดครับ ไม่รู้ว่าที่เคาะไว้วันนี้พอหลังจากวิเคราะห์แล้วจะเลื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเลื่อนอย่างเมื่อวานก็ขออภัยด้วยนะครับก็ตอนวิเคราะห์ ยังไม่ เลื่อนนะครับ พอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็เลื่อน ก็สามทีมนะครับเอามาฝากกัน ในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นเซนิตเฟเนเบเช่แล้วก็บูซาสปอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับ